แจ้งข่าวด่วนอัปเดตความคืบหน้าล่าสุดมาแล้วค่ะคุณผู้ชมล่าสุดนะคะนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินค่ะตอนนี้เตรียมถกกระทรวงการคลังนะคะเร่งหารือในเรื่องของงบประมาณในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนผ่านการแจกเงินดิจิทัลหรือว่ากระเป๋าเงิน wallet นะคะ 10,000 บาทส่วนรายละเอียดเป็นแบบไหนเดี๋ยววันนี้เราไปติดตามข้อมูลข่าวสารและเป็นสัญญาณดีเตรียมความพร้อมกระตุ้นเศรษฐกิจไปพร้อมกันทั่วประเทศค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทุกๆท่านที่เข้ามาร่วมรับชมและก็อัปเดตข้อมูลข่าวสารผ่านทางช่องนะคะวันนี้นะคะนายกรัฐมนตรีก็เตรียมถกทางกระทรวงการคลังหารือเรื่องการแจกเงินดิจิตอล 10,000 บาทในการกระตุ้นเศรษฐกิจให้กับพี่น้องประชาชนและก็คนไทยทุกๆคนค่ะล่าสุดนะคะคุณผู้ชมแหล่งข่าวจากทางพรรคเพื่อไทยเปิดเผยข้อมูลนะคะเมื่อวันที่ 29 สิงหาคม 2566 ค่ะว่านายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีนะคะตอนนี้เตรียมหารือร่วมกับผู้บริหารของทางกระทรวงการคลังเพื่อเข้ามารายงานสถานการณ์ทางด้านการเงินการคลังของประเทศแล้วและเตรียมความพร้อมผลักดันนโยบายที่ทางรัฐบาลจะมีการขับเคลื่อนโดยเฉพาะนโยบายเงินดิจิตอล 10,000 บาทในการแจกเงินให้กับพี่น้องประชาชนทั้งนี้ในการเข้ามารายงานข้อมูลในครั้งนี้ที่ประชุมจะมีการโฟกัสถึงเรื่องการขับเคลื่อนนโยบายการแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาทด้วยกระเป๋าเงินดิจิทัลนะคะคุณผู้ชมซึ่งถือเป็นนโยบายสำคัญของทางรัฐบาลเพื่อไทยหรือว่ารัฐบาลใหม่ในการผลักดันออกมาตรการในการกระตุ้นเศรษฐกิจและช่วยกระตุ้นกำลังซื้อในประเทศให้เพิ่มขึ้นนะคะขณะเดียวกันทางกระทรวงการคลังตอนนี้ยังได้เตรียมรายงานสถานการณ์ในเรื่องของเศรษฐกิจของประเทศให้กับนายกรัฐมนตรีได้รับทราบโดยก่อนหน้านี้นะคะสำนักงานเศรษฐกิจการคลังได้มีการปรับลดประเมินการขยายตัวของเศรษฐกิจไทยในปี 2566 เหลือขยายตัวอยู่ที่ 3.5% ลดลงจากประมาณการจากเดิมอยู่ที่ 3.6% ค่ะ สำหรับนโยบายในการแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาทนะคะคุณผู้ชมในส่วนของพรรคเพื่อไทยค่ะพร้อมที่จะผลักดันให้คนไทยทุกคนที่มีอายุ 16 ปีขึ้นไปจะได้รับเงินจากกระเป๋าเงินดิจิทัลนะคะซึ่งจะมีอายุในการใช้งานเป็นระยะเวลา 6 เดือนสำหรับการจับจ่ายใช้สอยสินค้าที่เป็นการอุปโภคบริโภคในการดำรงชีวิตไม่เกี่ยวข้องกับอบายมุขไม่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดรวมไปถึงการพนันและไม่สามารถซื้อบนแพลตฟอร์มออนไลน์ได้ค่ะโดยวงเงินดิจิตอล 10,000 บาทนะคะใช้จ่ายผ่านระยะเวลารัศมีในการให้บริการ 4 กิโลเมตรเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจและก็การกระจายรายได้สู่ชุมชนด้วยส่วนในพื้นที่ห่างไกลค่ะจะมีการปรับพิจารณาในกรณีในเรื่องของเทคโนโลยีให้เป็นปัจจุบันซึ่งร้านค้าสามารถนำเงินดิจิตอลนะคะมาแลกเป็นเงินบาทกับทางธนาคารใดก็ได้ก็ตามนะคะวันนี้จะมีการประชุมกับนายกรัฐมนตรีนะคะในส่วนของผู้บริหารทางกระทรวงการคลังและจะเดินหน้าเตรียมความพร้อมรายงานสถานการณ์ต่างๆที่สำคัญของประเทศในการกำกับดูแลของหน่วยงานที่นายกรัฐมนตรีจะเข้ามาดูแลแล้วก็เป็นขุนคลังเองค่ะนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดขอบพระคุณแหล่งข่าวจากทางพรรคเพื่อไทยด้วยนะคะนำเรียนให้กับคุณผู้ชมได้ทราบข่าวดีมีกระแสมาอย่างต่อเนื่องค่ะคุณผู้ชมทุกคนคนไทย ได้รับสิทธิ์ในส่วนของการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านวงเงินดิจิทัลวอลเล็ตหรือว่ากระเป๋าเงินดิจิทัลแน่นอน 10,000 บาท อายุ 16 ปีขึ้นไป นี่คือความคืบหน้าล่าสุดที่นำมาฝาก หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ